สวัสดีครับผมอยู่เกม Roblox Map Weird Gun Game นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพาไปเล่น map แนว เอฟ พี เอส ที่สามารถปรับแต่งปืนได้ดั่งใจชอบนะครับ เช่นปืนกลหนักผสมกับปืนกลเบา ปืนกลเบาผสมกับ sniper จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะปรับแต่งและเล่นให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเข้าไปเล่นก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ map นี้นะครับเพิ่งมาได้ไม่นาน ผมก็จดจดจ้องจ้องๆดูมาสักพักละอะได้มีโอกาสเข้าไปเล่นนะครับ ติดใจทีเดียว ติดใจในความมั่วของมันนี่แหละ มามั่วยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับที่อัปเดตล่าสุดเลยคือจะมี quest ย่อยของแต่ละวัน อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมตึ๊ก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 นะต่อไปเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ แบบสรุปแบบไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ ด้านขวาสุดเป็น status นะครับ จะบอกค่าที่ปืนของเราปรับแต่งมีสถานะหรือ status อย่างเช่น damage สิบห้า ไปถึง สิบจุดสี่ บวกลบเอ้ยไม่ใช่หรอก <laughs> แล้วก็ reload สิบสอง วิอะไรประมาณนี้นะครับมา ต่อไป Custom Sight การปรับแต่งนั้นปรับแต่งยังไง เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่กดอย่างนี้นะครับ จากนั้นนี่คลิกตรงนี้เป็นแบเรลลำกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปืน ผมขอเรียกว่าตัวปืนแล้วกันภาษาอังกฤษจะเรียกว่าคอนะครับนี่ ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนตัวไหนแล้วก็แค่กดตัวนี้ก่อนนะครับ กดลำกล้องปั๊บแล้วก็เลื่อนเลยครับ อันนี้คือผมได้ซื้อมาหลายชนิดแล้วนะครับ ก็มี เอ็ม จี สี่ สอง อันนี้อะไรในเชอชานอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็ปืนอะไรนี่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสามสิบ คอนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วอันต่อไปก็จะสต็อกก็คือบั้นท้ายปืนนะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะเปลี่ยนตัวไหม status หรือสถานะมันเป็นยังไง มันจะเข้ากับเราไหม ก็เลื่อนดูนะครับ นี่เห็นไหมประมาณนี้ผมตอนนี้คือมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ ในในที่ผมปรับแต่งปืนอันนี้นะ ก็คือ Stock เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสามสิบ คอนะครับ recoil ลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Move Speed ติดลบนะครับ เนื่องจากมันเป็นปืนกลหนักนะครับทำให้เคลื่อนที่ช้านับแต่ทดแทนด้วยกระสุนเยอะและความเร็วและการลั่นกระสุนที่ต่อเนื่องนะครับ ส่วนอันต่อไปเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก่อนนี่เห็นไหมสถานะมันก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราซื้อมานะครับ ดังนั้นใครต้องการที่จะปรับปืน เอ้ย ปรับเปลี่ยนปืนให้แบบไหนหรือต้องการแบบไหน จะเอายิงเร็ว แต่ดีดขึ้นฟ้าก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็ลองปรับแต่งเอาก็ได้นะครับ จากนั้นถ้าเราปรับแต่งไปแล้วเราอยากกด save ยังไงนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ save slot นะครับนี่ แล้วเราก็กดตรง save นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมนี่นี่คือการ save นะครับ ประมาณนี้อ่ะคราวนี้มาอธิบายก่อนไปที่ shop นะครับ shop จะแยกประเภทนี่เลยครับ เอ อาร์ Sniper SMG ให้ผมแปลไหม SMG ปืนกลเบานั่นเองนะครับ ข้อดีของปืนนี้คือ damage จะเบา แต่ทดแทนด้วยความพริ้วแบบดิจิตอลก็คือวิ่งเร็วนั่นเอง ปืนชนิดนี้นะครับจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆนะครับ ปืนต่อไปประเภท shotgun นะครับ ผู้ใหญ่บ้านเองให้นึกถึงผู้ใหญ่บ้านที่ถือลูกซองนะประมาณนั้นอ่ะ LMG ก็คือปืนประเภทปืนกลหนักครับ มีประเภทยิงช้าๆแต่ damage หนัก ยิงเร็วๆตามแต่ damage นิดเดียว แต่ถ้าโดนแป๊บเดียวไม่เกินสามวิก็ตายเหมือนกันนะครับอ่ะ บี อาร์ ไม่รู้ครับ ปืนชนิดไหนนี่ ตัวย่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้จะมีประเภทของปืนทั้งหมด หก ประเภทนะครับนี่ อันนี้คือปืนที่ใช้ตังในเกมซื้อนะครับ แล้วก็มีปืนเขาเรียกอะไรเหรียญใบไม้สีทองทองตัวนี้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ shop นะครับ อันต่อไปแวซอฟ แวซอฟตัวนี้นะครับ เป็นปืนไม่ ระบุสัญชาติจากไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาอยากจะยัดตัวไหนความเกรียนความเป็น ยังไงล่ะ ใส่เข้าไปเนี่ย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ เช่น ถังน้ำมัน damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะนี่การแบบยิงเข้าไปนี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับนี่ แล้วก็ไอ้ฮอกนี่คืออะไรปืนแต่หรือไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมแยกประเภทก่อนบาเรลนะครับ นี่คือลำกล้องนะนี่บาเรล เพียงแค่บาเรลเฉยๆ <laughs> อันนี้เป็นปืนเก็บเสียงนะครับ ลักษณะมันยิงๆอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้คือผมมีอยู่นะ ได้ซื้อไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะต้องเก็บเหรียญเอานะครับ เหรียญตัวนี้เนี่ยมันจะ ถ้าเราชนะนะครับ ตอนนี้คูณสอง เราจะได้จากเดิมนี่ต่อรอบถ้าชนะจะได้ห้าเหรียญต่อรอบนะครับ ถ้าชนะตอนนี้จะได้สิบรอบนะครับ แพ้ก็ อาจจะได้ห้าหรือได้สี่ยังไม่แน่ใจนะครับ นี่แหละประมาณนี้นะครับ คอก็พวกลำกล้องปืนนะครับ นี่มีตัวนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังเก็บซื้อไอ้ตัวนี้อยู่เพราะว่ามันเลงนะครับ ถ้าผสมกับถังน้ำมันนี่ ยิงหนึ่งทีตายนะครับ แล้วยิงโคตรไกลถือว่าเป็นปืน เป็นปืนไม่บรรลุเอ้ยไม่ระบุสัญชาติที่แบบยิงโคตรโกงเลยหนึ่งนัดตายนะครับ ผมโดนมาแล้วอ่า ต่อไป grip นะครับ grip ก็คือเขาเรียกอะไรเหนี่ยวไกหรือมันจะแปลเป็นไทยว่าไง เอาเป็นว่าเหนี่ยวไกแล้วกันครับ แต่ไอ้แวร์ช็อปตัวนี้นะขึ้นอยู่กับผู้พัฒนานะครับ จะ ปรับเป็นแบบไหน โอ้โหอันนี้กล้วยใช่ไหมนี่ มี controller ด้วย โอ้โห กล้วยเอ้ยซื้อเลยครับ นี่วิธีซื้อนะครับ เอออธิบายวิธีซื้อก่อน ไม่ว่าจะเป็น shop แวร์ช็อปหรืออันนี้ Robux shop นะครับ ไม่น่าเกี่ยวเนี่ยไอ้สองประเภทนี้วิธีซื้อนะครับ เราก็กดตรงที่เราต้องการที่จะซื้อจากนั้นให้ไปดูทางซ้ายล่างนะครับ จากนั้นกด buy ไปเลยนี่ชอบกล้วยนะครับ Move Speed บวกห้า Recoil ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าบวกนะแหละ Stand อะไรนี่ Spear บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่บวกของเขานี่ทำไมมันลูกศรลงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบตรงนี้นะครับ มา ต่อไป magazine นะครับ นี่เห็นไหม ความเกรียนของ map นี้นะครับ <laughs> เฮ้ย อะไรนี่ อันนี้คืออะไรนี่ เฮ้ย การ์ดจอ ชื่ออะไรเนี่ย graphic card เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มี โทรศัพท์มาเนื่องจากผมได้อัดสดๆนะครับ ไม่ได้ตรงได้ตัด ก็เลยแบบจะมีเสียงเข้านิดนึงนะแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเออ นี่จะไลน์มันจะไม่เยอะอ่ะมาต่อนะครับ นี่ graphic card การ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับนี่ ผมตั้งให้เองนะ แล้วนี่อะไร โอ้โห หม้อ อันนี้อะไรนี่ magazine <laughs> เห็นไหมนี่คือความเกรียนของ map นี้นะครับ ผมเลยชอบไอ้ตรงที่แบบเขา create ตรงนี้แหละ เห็นว่า item เกรียนๆแบบนี้โหดนะครับ เพราะว่าผมได้ โดนเขายิงมาแล้วครับ มันแต่งโคตรมั่วเลยแล้วดันแรงอีกเข้าใกล้ไม่ได้แล้ว ใกล้ๆคือการลั่นกระสุนนี่มันเร็วมากสองวิอาตายครับ เอาง่ายๆถ้าใครไปเจอแบบคนโหดนะครับ ถ้าเขาถ้าไปเจอเขาแบบปรับปืน เอ้ย ปรับแต่งปืนให้หลากหลาย อย่าไปใกล้มากนะครับ ให้ดูสกอร์เขาไม่งั้นอาจจะตายแป๊บเดียวได้นะครับ นี่แป๊บเดียวคือตายเลยครับ เพราะว่าเห็นหน้าปุ๊บแล้วอยู่ใกล้น่ะสองวิคือตายจริงๆครับ อันนี้คือผมเจอมาแล้วนะครับนี่ต่อไปก็ Impress อะไรนี่ มันเหมือน โอ้โห ออก victory เห็นไหมตอนนี้คูณอยู่ครับได้สิบ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอูกำลังอธิบายอยู่ อันนี้อะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะ นี่แหละครับก็จะแบ่งประเภท ปืนปกติทั่วไป แล้วก็ปืนของผู้พัฒนาที่ใส่ความเกรียนความ create เข้ามานะครับ นี่เป็น สอง ประเภทแบบนี้แหละ ก็คือ shop ธรรมดาแล้วก็ Ware Shop นะครับ นี่จะใช้เหรียญทองที่เป็นรูปใบไม้ซื้อเอานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ sight ก็คือเป็นลักษณะเหมือนลำกล้องเวลาเราเล็งนะครับนี่ sight ก็จะแบ่งประเภทนี้นะครับ โอ้โหโล มันจะเล็งยังไงวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> microscope โอ้ยกล้องจุลทรรศน์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือผมเก็บซื้ออันนี้อยู่นะครับเนี่ยไอตัวไอตัวนี้เนี่ยคอเนี่ยตัวนี้นี่ผมเก็บซื้อนี้อยู่ยังจะไม่ซื้อให้ ดูเป็นตัวอย่างนะเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับที่ร้าน Ware Shop นะนี่สต็อกเนี่ยประมาณนี้ครับสต็อกส่วน R Shop นะครับก็เหมือนเดิมครับใช้พลัง Robux ซื้อนะครับ พวกปืน Robux ไม่ต้องห่วงครับ เก่งอยู่แล้วครับ มันนิ่งเร็วแต่กระสุนผมว่าการปรับแต่งนี่ต้องไปปรับแต่งทีนะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็ยังไม่ได้เปรียบอยู่ดีนะ เพราะว่าผมลองโดนยิงแล้วมันมันไม่ได้แบบโกงอะไรมากนะแต่ความนิ่งครับนิ่ง ส่วนใครจะอุดหนุนเขาก็ไปอุดหนุนได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ นอกนั้นก็อันนี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็ เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วลองเข้าไปเล่นอยู่ ก็ไม่ได้เห็นพวก แพ็ค item ที่ขายแบบนี้นะนี่อันนี้ก็น่าจะเพิ่งอัปเดตเข้ามาครับ อันนี้ก็เป็น วี ไอ พี นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับนี่แล้วอันนี้ โดนิชินเฟีย เกลียดชิบเบกเลยแบบนี้อ่ะ นี่แหละครับประมาณนี้แหละมาคราวนี้จะพาไปดูวิธีฟาร์มถ้าน้องเล่นไม่เก่งและน้องมีใจรักที่จะหัดเล่นแนว เอฟ พี เอส เพื่อต่อยอดไปเล่น Battlefield หรือ Call of Duty เกมยักษ์ใหญ่ของผู้ใหญ่ที่เล่นกันนะครับ ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีฟาร์มนะครับมาเดี๋ยวขอกดออกนะครับอย่าลืมถ้าเราเข้ามาอยู่เท่าไหร่เล่นเกมหรือปรับแต่งปืนนะครับให้ปรับเฮ้ยไม่ใช่ดิให้กดเข้าไป Revert Ready ด้วยนะครับนี่เพราะว่าอันนี้ถ้าเราออกเกมเข้าใหม่มันก็จะนับใหม่เลยนะครับดังนั้นผมแนะนำถ้าใครต้องการฟาร์มเหรียญโดยเฉพาะให้อยู่ถึงแวร์คอยที่คูณได้สิบแค่นี้ก็พอนะครับอันอื่นถ้าไม่เอาก็ออกเกมเข้าใหม่ตรงนี้ก็จะ cooldown มาใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ มากดออกเกม จากนั้นกดเริ่มใหม่เอ้ยกดผิด จะสอนวิธีฟาร์มอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับ โหลดช้าได้ล่ะ ห้อง ping เลยนี่ ถ้ามันโหลดนานนะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าห้องมัน ping อ่ามาดูต่อนะครับเห็นไหมเห็นไหม revert cooldown ใหม่นะครับนี่แหละวิธีฟาร์มขั้นแรกก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆจนถึง เราได้สิ่งของหรือของรางวัลที่เราต้องการแล้วเมื่อครบเวลาโอ้ไม่เอาดีกว่าให้กล่องแดงๆนี่ช้าหนึ่งชั่วโมงไม่ดีกว่าเสียเวลาก็กดออกเข้าใหม่ก็ได้นะครับมันจะรีใหม่ให้เลยครับอันนี้คือ วิธีฟาร์มขั้นแรกนะครับอันดับแรกคราวนี้มาดูขั้นตอนที่สอง วิธีฟาร์มเงินฟาร์มยังไงให้เร็วที่สุดจากนั้นให้กดออกเกมนะครับนี่ตอนนี้คืออยู่เซิร์ฟเวอร์ห้องที่มีคนเล่นนะครับคราวนี้เราจะฟาร์มยังไงให้ไปตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ พอมาตรงเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับโหลดแป๊บโอ้นานแท้ล่ะ เมื่อโหลดปั๊บกดตรงนี้นะครับนี่ ascending ascending เสร็จจากนั้นให้เลือกผู้เล่นที่อยู่ในห้องหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเลือกไปเลยว่าคนไหนมันฟาร์มอยู่นะครับเบคอนเลยนี่ จากนั้นนะครับคอยดูห้องนี้ ถ้ามา lag ๆให้สันนิษฐานว่าห้องที่เราเลือกเป็นผู้เล่นต่างประเทศนะครับ ping มันจะอยู่ที่ สองร้อย สามร้อย นะครับทำให้บางทีเราเล่นมันจะ lag หรือยิงไม่โดนมั่งนะครับก็ต้องดูด้วยวิธีเช็คนะครับกด Escape กด Setting และก็กดเช็ค ping ครับนี่ Performance Status นะครับ State นี่เห็นไหม ping สามร้อยโอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มคนเดียวฟาร์มกับเขา หนึ่งถึงสอง คนไม่ต้องห่วงเรื่องความ lag นะครับก็จะ lag นิดนึงอยู่แต่ก็ lag ไม่มากนะครับไม่เป็นไรให้เข้าไปเลยนะครับอย่างนั้นจากนั้นกดปิดก่อน เมื่อรู้ว่า ping ห้องนี้เท่าไหร่แล้วก็จะต้องทำใจนิดนึงนะครับแต่เพื่อความเร็วเราไม่ต้องออกเข้าใหม่หรอกมันเลือกไม่ได้หรอกครับเว้นแต่ว่าเราจะไปซื้อห้อง วี ไอ พี นะครับส่วนห้อง วี ไอ พี นี่ผมไม่รู้ว่าใช้ Robux ซื้อหรือสร้างฟรีหรือเปล่านะครับผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเสียตังค์นะครับมา disarm ไปก่อน จากนั้นกด spawn เลยนี่ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะเจอบอทเดินเฉยๆนะครับบอทนี่จะไม่ยิงเรานะครับเว้นแต่เราจะไปยิงเขาก่อนนะครับเขาจึงถึงจะตอบโต้นะครับโอ้จะเดินหมุนวนไปไหนเนี่ย เฮ้ย ถ้าได้ map ดีๆหน่อยนะครับมันก็จะทำให้เราฟาร์มเงินได้เร็วนะครับนี่เดี๋ยวผมยิงเป็นตัวอย่างก่อนนะสัก สองสาม ตัวนะครับอันนี้เขายังไม่ได้ยึดนะครับอ่ายิงไปนี่เห็นไหมครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมได้แล้ว ตัง จากนั้นก็ยึดตรงจุดนี้นะครับถ้าเรายึดตรงนี้ ยึดเสร็จเราจะได้มาห้าร้อยนะครับคอยดูนะครับ อึ๊บเออเห็นไหมอู้พันห้าเฮ้ย <laughs> ปรับตอนไหนนี่ อู้ อู้พันห้าเลยถือว่าได้เยอะนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะครับส่วนใครอยากฟาร์มนะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็สลับกันฟาร์มได้นะครับคือผัดกันยึดแล้วก็ผัดกันยิงนะครับประมาณนี้มันก็จะอยู่ทีมตรงข้างนั่นแหละ นี่เห็นไหมเห็นไหมเล่นง่ายไหม นี่ครับแค่นี้ถ้าเราไม่ยิงบอทก่อนบอทก็จะไม่ยิงเรานะครับตัวอย่างเป็นต้นนะ ยิงดิยิงโอ้ยิง <laughs> ยิงเว้ย นี่ครับคือวิธีฟาร์มเงินที่ง่ายแสนง่ายนะครับเห็นไหม เห็นไหมนี่นายยิงแน่หน่อยไม่ยิงอ่ายิงแล้วกันนะครับนี่ครับคือวิธีฟาร์มเห็นไหมฟาร์มง่ายไหมครับเนี่ยครับผมจะแนะนำปืนที่แต่ก่อนมัน โอ พี แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะโดนปรับให้มันเขาเรียกอะไรดีดขึ้นนิดนึงแล้วก็ damage damage น่าจะยังเท่าเก่านะครับแต่การที่จะยิงขายิงโดนตัวนี่รู้สึกว่ามันลดลงครับอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าแต่ก่อนนะผมจะใช้เซตปืนนี้ในการที่จะฟาร์มแล้วก็ไปยิงกับคนนะครับซึ่งถือว่าโกงมากพอสมควรในระดับปืนกลเบาผสมกับปืนกลหนักนะครับมามาดูกันเซตที่ผมเซตไว้แล้วนี่ นี่เลยอยากจะแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่น map นี้ใหม่นะครับเซตนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ใช้ตังงบประมาณไม่น่าเกิน สี่หมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน น่าจะ ประกอบ ได้แล้วนะครับมาเริ่มกันเลยลำกล้องนะครับบาเรลใช้ตัวนี้นะครับ Type สอง เอ Nambu กดที่ shop นะครับจะอยู่โหมดเดี๋ยว จะอยู่โหมด เอส เอ็ม จี นะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับราคาไม่แพงผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นก็ลืมอัดไว้นะครับนี่ Type สอง เอ Nambu ตัวนี้นะครับ เอส เอ็ม จี นะครับลำกล้องปืนกลเบานะครับ damage เขาจะบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า ใช้ได้นะครับเป็นเป็นพวกปืนเริ่มต้นถือว่าโอเคเลยนะครับนี่สำหรับใครที่ต้องการฟาร์มเงินและยิงเร็วๆเดินเร็วๆวิ่งเร็วๆตัวนี้ ได้อยู่นะครับอ่าแล้วต่อไปเดี๋ยวไปดูก่อนครับ ต่อไปเป็น magazine นะครับผมแนะนำให้ใช้ magazine ของปืนกลหนักเดี๋ยวกดที่ shop ก่อน กดที่ shop ปุ๊บแล้วไปตรง แอล เอ็ม จี นะครับจากนั้นกด magazine นะครับแล้วก็เลือก magazine ตัวที่ผมซื้อไปตัวไหนอะตัวนี้ดิ นี่เอ้ยถูกละเออตัวนี้ <laughs> นี่ครับตัวนี้นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ damage เขาจะบวกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ reload นานหน่อยนะครับเก้าวิ magazine ตัวนี้จะมีกระสุนหนึ่งร้อยนัดนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือความแรงของ magazine ตัวนี้ครับให้ damage บวกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วต่อไปนะครับมาดูปืนละกันปืนผมแนะนำปืนกลเบานะครับตัวนี้จะมาสสามสิบแปดนะครับมาสขีดสามแปดให้กดที่ shop แล้วก็เดี๋ยวกดที่ shop จากนั้น เอส เอ็ม จี นะครับ แล้วก็เลือกที่คอแล้วก็เนี่ยนะผมซื้อไปแล้ว มาร์ทนี่ครับตัวนี้นะครับอันนี้ ไม่น่าเกิน หมื่นห้าพัน มั้งผมจำไม่ได้ละมาร์ทขีดสามแปดนะครับซื้อมาเลยแล้วก็เอามาประกอบนะครับนี่เห็นไหมจากนั้น สำหรับคนที่เพิ่งเล่น งบเงินน่าจะยังไม่มีเยอะนะครับผมแนะนำ เขาเรียกอะไรไอ้ตัวนี้นะครับกดที่ shop ไปที่ แอล เอ็ม จี นะครับแล้วก็เลือกที่ sight เอ้ไม่ใช่ดิ sight มันลำกล้อง grip เออ grip แล้วก็ เป็น grip เอ็ม สิบหก นะครับเอ้ยไม่ใช่เออถูก เอ อาร์ โอ้ขอโทษทีครับ เอ็ม สิบหก เราจะได้มาอยู่แล้วนะครับเอ๊ะผมจำไม่ได้หรือต้องซื้อเนี่ยใช้ เอ็ม สิบหก ไปก่อนนะครับเพราะว่า recoil นี่ถือว่าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือมันดีมากๆสำหรับคนเริ่มต้นนะครับแล้วค่อยสะสมเงินค่อยไปเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับเริ่มต้นใช้ตัวนี้แหละ เอ็ม สิบหก อ่ะเดี๋ยวผมใช้ดูนะ กดก่อน นี่เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนเป็น เอ็ม สิบหก นะอันนี้คือเป็นเซตแรกๆที่ผมใช้ฟาร์มเลยนะครับจากนั้นสุดท้ายบั้นท้ายปืนภาษาอังกฤษอ่านว่าสต็อกไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่านะ จากนั้นกดที่ shop นะครับแล้วก็ไปเลือกตัวบั้นท้ายปืนตัวนี้เป็นปืนกลเบานะครับชนิดปืนกลเบาก็คือ เอส เอ็ม จี นะครับจากนั้นกดที่ เอส เอ็ม จี นะครับแล้วก็ไปเรียกเฮ้ยไม่ใช่ดิไปเลือกซื้ออันนี้ผมซื้อไปแล้วแหละสต็อกเอออุ้ยงงครับ ตอนตอนที่ผมเล่นครั้งก่อนอ่ะมันยังไม่อัปเดตเข้ามาเยอะนะครับผมก็เลยงงนิดนึงอ่ะมาต่อนี่ไงครับ Type สองเองนัมบูนะครับเซตเดียวกันเลยก็มีบั้นท้ายแล้วก็เขาเรียกอะไร คอนะครับจะเป็นเซตเดียวกันเห็นไหมนี่ม้าสามแปดนี่คืออันเดียวกันนะครับสต็อกก็อันเดียวกัน เนี่ยไหนล่ะเอ้ยสต็อกเอ้ยสต็อกถูกแล้วนี่นี่ครับประมาณนี้มาแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะประกอบให้ดูอันนี้คือผมเซตประกอบไปละนี่วิธีประกอบนะครับเราก็เลื่อนแบบนี้ถ้าเราซื้อมามันจะอยู่ในนี้แหละอ้าว victory แล้ว อ่านี่ครับ นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวรอหน้านี้ให้เขาโหลดไปก่อนนะครับ นี่เอา อ๋ออยู่สองคนนะครับ free for ไปเลยเอา เออจะได้ใช้ดูนะครับมา คราวนี้นี่ เอ็ม สิบหก นะครับนี่เห็นไหมลำกล้องก็ Type สอง เอ Number นะครับ คอก็มาสามแปดอ๋อแล้วสุดท้ายลืมไป sight sight นี่ถ้าใครเล่นไปสักพักช่วงนี้นะครับ ไอเหรียญใบไม้นี่น่าจะมีเยอะแล้วผมแนะนำให้ไปซื้อตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่า มันถือว่าโกงพอสมควรและก็ซูมง่ายมากนะครับยังไงกันอ่ะมาดู Ware Shop กดผิดซะงั้นอ่ะ Ware Shop นะครับ จากนั้นนี่กดตรงนี้นะครับจะไปเลือกตรง sight นะครับนี่โกดักโอ้โห กล้องเขาโกดักมันเจ๊งไปแล้วไม่ใช่เหรอ บริษัทฟิล์มโกดักในตำนานนี่อันนี้คือกล้องนะครับเราก็ ซื้อตัวนี้มานะครับราคานี่ผมไม่แน่ใจแล้วครับว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะก็ ซื้อมาเลยอันนี้ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับถือว่าดีพอสมควรแหละดีมากเลยดียังไงมา เดี๋ยวเล่นให้ดูจากนั้นเมื่อเรา ประกอบปืนเป็นเซตนี้แล้วซื้อมาครบประกอบเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้กด save ไว้นะครับแบบนี้อันนี้คือผม save ทับไว้กันปึ๊บนี่มันก็จะประมาณนี้นะนี่หรือไม่เดี๋ยวผม save ทับเลยอะนี่เห็นไหมมันก็อันเดียวกันประมาณนี้เราสามารถลบได้นะครับนี่หรือรีมูฟก็ได้ เฮ้ยมันต้องเปลี่ยนชื่อก่อนมันสามารถรีมูฟได้นะครับอ่า นี่เรียบร้อยละมาต่อไป ฟาร์ม bot อันนี้เป็นห้อง bot กันนะครับ ไป ลุยกันเลยมันจะ lag ๆนิดนึงนะครับคอยดูนะ เห็นไหม เล็งหัว damage จะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับนี่สามสิบสาม ความเร็วเมาส์น้องก็ปรับเอานะครับตามที่เราถนัดนะใครถนัดเมาส์เร็วเมาส์ช้าก็ว่ากันไปนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหแรงไหม <laughs> ถือว่าไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับมันก็แบบทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าแบบใช้ปืนเริ่มต้นแล้วมาประกอบแบบนี้อันนี้ดีกว่าเยอะครับเห็นไหม นี่แหละครับวิธีฟาร์ม ฟาร์มไม่ง่ายละ เรียบร้อย คราวนี้ผมจะใช้ปืนนี้ลองไปเล่นกับคนจริงๆบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มามาดูกันครับลุยเลยเพราะว่ามันใช้งบประมาณไม่เยอะครับอ่าอันนี้แบบไหนนี่ team deathmatch เหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ก่อน วิธีเล่นถ้าอยากสไลด์นะครับให้กดวิ่งเร็วแล้วกด C นะครับถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับมาเอา <laughs> ยังไม่ได้ลองเลย มา เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งครับ อะไรเนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือโหวตนะครับจากเออ Free for All มา Free for All Free for All นี่คือเป็นแบบยิงมั่วนะครับ ไม่มีใครเป็นพวกเดียวกันนะครับ เจอหน้าก็ใส่กันเลย ไหนใส่กันเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักตาสองตานะครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นอีกปืนหนึ่งครับ เออสไลด์ทำไม ถือว่ายังตายช้านะครับ เอ้ยหันหลังไปทางนี้ดีกว่า เอ้ยอะไรอยู่ข้างบน เอาตกมาทำไม เอ้ยยิงตูดเรียบร้อย โอ้ยถือว่าตายช้าอยู่ เดี๋ยวผมตายผมจะเปลี่ยนปืนนะครับ ปืน โอ้ยนานตายยังหลบก่อนหลบไปดิจิตอลเอ้ยยี่สิบสองนัด อืมเปลี่ยนกระสุนก่อน หลบหลบก่อนนี่ครับ เห็นไหม map ก็จะเป็นแนวนี้แหละ ผมว่าทีมงานน่าจะเป็นทีมงาน Gunfight Arena นะ เพราะว่ารูปแบบมันคล้ายกันมากครับ นี่ก็พยายามเล็งหัวไปนะครับ เล็งหัว damage ก็จะเหมือนขึ้นเท่านึงอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมยิงง่ายไหม อันนี้ยังไม่ได้เจอคนโหดเฉยๆถ้าเจอคนโหดที่เขาบอกว่าเขาเล่นมานานแล้ว เขาจะมีปืนขี้โกงประจำประจำตัวของเขานะครับ เช่นพวก snipe หรือปืนถังน้ำมันอะไรประมาณนี้นี่ คือ map นี้เนี่ยเข้าทางเลย คือนัดเดียวตายนะครับ <laughs> ผมเจอมาแล้ว เอ้ยยิงวะยังไม่ตายเลย อืมเห็นไหมครับ ความขี้โกงของปืนเริ่มต้นเซตนี้เอาไปใช้ได้นะครับ ก็คือมีเซตลำกล้องโกดัก ถ้าเราไม่ซูมนะครับ เราจะเป็นอย่างนี้ เพราะมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ ดังนั้นเราจะต้องกดซูมก่อนและยิงไปนะครับ มาตอนคูณนะครับ ถ้าทีมแพ้เราจะได้สี่เหรียญ ดูซิว่าเป็น deathmatch ไหม เดี๋ยวดูก่อน อันนี้อันแรกเป็นเลือกด่านนะ Free for All ขอ Free for All Free for All จะได้เล่นให้ดู เออ Free for All map ไหนวะเนี่ย อ่ะ Free for All คือ deathmatch นะครับ ยิงมั่วนั่นเองอ้าวไหลไปไหนน่ะ map นี้ได้อยู่นะ ผมจะใช้ปืนไอ้น้ำมันนะเขายิงไม่โดนครับไม่ต้องตกใจนะครับทำไมเขายิงไม่โดนกัน เพราะผมใช้ตัวละครแมงกุดจี ทำให้ฝั่งตรงข้ามจะเห็นผมตัวเล็กนิดเดียวนะครับ มันจะเล็งไม่ค่อยโดนนะครับ หรือยิงไม่ค่อยโดนนั่นเอง วิธียิงแมงกุดจีนะครับ เราจะต้องเล็งปืนที่เท้าของแมงตัวนั้นนะครับ อันนี้คือ trick นะ ผมใช้ trick อันนี้คือ ใช้มาจาก Gunfight Arena นะครับเออเรียบร้อยอยู่ไหนอยู่ไหนกระสุนเหลือสิบสองนัด โอ้โห ping จริงด้วย คือหน้าจอผมสั่นมากครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ขอ reload ก่อนเก้าวิโอเค อยู่ไหนคราวนี้มา เห็นจุดแดงๆละ เรียบร้อย เออยิงไม่โดนนะดี เอ้ยเรียบร้อยสามสอด ไหนไหนไหนเพื่อนอยู่ไหน อ่าเห็นจุดแดงๆแล้ว เห็นจุดแดงๆเอ้ยโดนยิงตูด ยิงตูดแล้วนี่ยิงตูด ยิงตั้งนาน <laughs> อยู่ไหน โอ้ย reload อยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อน reload แป๊บโอ้โหหน้าจอสั่น อืม เออ โอ้ย ถ้าคลิปนี้แหลกผมขออภัยนะครับ ปิงน่าจะเยอะอะ เพราะว่าหน้าจอผม ไม่ smooth อ่ะมันสั่นครับ มันสั่นมากเลย พูดง่าย เอ พี เอส frame rate น่าจะตกนะ ตกก็คือตาม ping นะเอ้ย map นี้นะครับผมลืมบอก มันไม่มีระเบิดนะครับ ดังนั้นใครอย่าปาระเบิดซ้ำให้ ให้ทำใจนิดนึงนะครับเอ้ยยิงไม่ถูกดีคือผมคือแมงกุจี แมงกุจี แมงกุจีไปไหนอะล่ะอ๋อ ยังไม่ตายเลย ไม่ตายก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนให้ดูนะ เออ ยิงยิงข้างบนโอ้โหตายก็ได้ กะยิงข้างบนแล้วไปยิงข้างล่าง <laughs> เล่นยากจริงพอปิงสูงมา เอ๊ะผมได้เซตไอ้นี่ไหมเอออันนี้แหละเออนึกออกแล้วไป ได้อยู่ไป พลังปืนเกียนปืนเกียน ตายเห็นไหมครับตายโอ้โหหลบแล้วหลบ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 กัน หลบหลบตาย อีกตัวหนึ่งอยู่เฉยๆแล้วโอ้โหมันเป้านี่วะ ข้อเสียนะครับคือถังน้ำมันมันจะบังนะทำให้เราแบบเล็งยากมากผมจึงใช้ลำกล้องของสไนไง นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับบัง <laughs> ถ้ายิงใกล้ๆนี่จะต้องเดานะครับแบบนี้ครับเดาแบบนี้ ตายเอาไปเดาใส่เป้าซะงั้น <laughs> เดี๋ยวเอาอีกทีมามาเฮ้ย เดี๋ยวเขาจะแซงเราเพิ่งฆ่าได้ เออยิงไม่โดนมันใกล้เกิน เพิ่งฆ่าได้สิบแปดตัวเองเขาไล่มาละมามามาทำเล่นละเดี๋ยวเราอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน ตายลงสิบหกนะตายอยู่ไหน ตายแม่ปืนโกงไหมครับ มันยังมีปืนโกงกว่านี้นะ ไว้เดี๋ยวให้ผมมีเหรียญเยอะก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อมาเล่นให้ดูนะครับ เหลือสิบเอ็ดนัดแล้ว ต่อต่อต่อ โอ้กระสุนหมดโอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อน reload ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload reload ก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมีคนมาเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดท้ายก่อนนะ โอ้ย นี่แหละครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเนื่องจากมีคนมาเรียกก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ